วิธีเพิ่มยอดขายจาก หนึ่งแสนเป็น สองแสนทำยังไงไปฟังกันค่ะ คลิปนี้พัดสรุปผลลัพธ์มาจากนักเรียนคนเก่ง สอง คนนะคะ ที่ทำยอดขายได้เดือนละ สองแสน แล้ว ซึ่งสรุปออกมาเป็น สาม ข้อแบบโคตรง่ายนะ ที่ หนึ่ง คือทำดีไซน์ให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และเข้ากับเทรนด์ในช่วงนั้นๆนะคะ อย่างเช่นของคุณโบนะคะ คุณโบเนี่ยทำเสื้อผ้าเป็นดีไซน์เฉพาะสาวอวบเลย ซึ่งดีไซน์ที่คุณโบออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยมีในตลาดของสาวอวบเนาะ และล่าสุดคุณโบออกคอลเลคชันซัมเมอร์ซึ่งเข้ากับเทรนด์ตอนนี้พอดีเลยค่ะ และอย่างของคุณพาวนะคะเพิ่งคุยกันล่าสุดคุณพาวก็บอกว่าแบบที่ขายดีที่สุดคือแบบที่คุณพาวออกแบบเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณพาวเพิ่งออกคอลเลคชันใหม่ที่จะแบบมีดอกไม้ประกอบอยู่ในชุดนะคะ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ฮอตมากๆในตอนนี้เลยค่ะ ข้อที่สองคือการเพิ่มกำลังการผลิตในแบบที่ควบคุมคุณภาพได้นะคะ จริงๆทั้งคุณพาวแล้วก็คุณโบเนี่ยที่ได้ยอดขายแสนกว่าบาทเนี่ยเป็นเพราะว่าช่างเนี่ยสามารถทำชุดออกมาได้เท่านั้นจริงๆ ก็เลยทำให้ยอดขายถูกจำกัดอยู่ที่เดือนละแสนกว่าบาทนะคะ แต่หลังจากที่เพิ่มช่างเพิ่มผู้ช่วยมาแล้วก็เพิ่มการผลิตออกมาก็เลยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบง่ายๆเลยนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆจุดนี้เป็นจุดที่ท้าทายมากๆสำหรับคนทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราแบบเพิ่มกำลังการผลิตแบบเร็วๆ มันก็มีผลทำให้คุณภาพอาจจะ drop ลงได้ ซึ่งก็จะส่งผลเสียกับแบรนด์อีกนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเพิ่มยอดขายนะคะ บางทีเราต้องกลับมาเซตหลังบ้านของเราให้ดีก่อน แล้วค่อยๆเติบโตแบบมีคุณภาพจะดีมากกว่าค่ะข้อที่สามคือการเพิ่มงบค่า ad โฆษณานะคะ แต่พัชจะต้องย้ำก่อนนะว่าถ้าดีไซน์ยังไม่ถูกใจลูกค้าคุณภาพยังไม่ดี การเพิ่มค่า ad เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยให้เพิ่มยอดขายนะคะ อย่างของคุณพราวกับของคุณโบนะคะ ก็คือปรับดีไซน์จนเจอแบบที่ขายดี เจอคอนเทนต์ที่ถูกใจลูกค้าและขายดีจนผลิตไม่ทันนะคะ ดังนั้นพอมาเพิ่มกำลังการผลิตอะค่ะ ก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบง่ายๆ พอหยอดค่า ad เข้าไปเพิ่มนิดนึง ก็เลยทำให้ยอดขายโตขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองค่ะ ดังนั้นพัดย้ำอีกทีนึงนะคะ ถ้าข้อหนึ่งกับข้อสองยังไม่ดี แล้วข้ามมาข้อสาม อาจจะทำให้คุณขาดทุนเพราะค่า ad ได้เลยนะคะ และพัดขอแถมข้อสุดท้ายให้อีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือเราจะต้องควบคุมสภาพจิตใจเราให้ดีอยู่ตลอดนะคะ เราพูดตามความเป็นจริงก็คือไม่ว่าจะทำงานอะไรอาชีพไหนเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาหมดเลย ซึ่งเวลาที่เรามีปัญหาเข้ามาค่ะ ถ้าเรานอยเราท้อเราจิตตก สภาพจิตใจเรามันย่ำแย่ค่ะ มันจะทำให้เราอ่ะไม่มีไอเดียไม่สามารถโฟกัสงานได้ แล้วมันอาจจะส่งผลให้ยอดขายตกได้นะคะ ดังนั้นเราต้องอย่าลืมที่จะควบคุมคุณภาพจิตใจของเราให้ดีอยู่ตลอดด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆก้าวของความสำเร็จของคุณโบแล้วก็คุณพาวเลยนะคะ พัดย้ำเสมอว่าไม่ว่าจะมีปัญหาหรือมีข่าวดีนะคะ สามารถทักมาหาพัดได้เสมอนะคะ พร้อมจะอยู่เคียงข้างนักเรียนทุกๆคนตลอดนะคะ